สวัสดีครับสวัสดีครัับแวะ
สวัสดีคร บ
ไหนลองเรียกลูกค้าสิลูก
กุยช่ายไหมครับแวะทานกุยช่ายก่อนได้นะครับไส้แน่นแป้งบางเลยครับลูกค้าแป้งน้อยเลยครับกินแล้วอิ่มครับกินให้ไส้จุกๆไปเลย
มีไส้อะไรบ้างทำไมเราไม่เห็นแป้งในกุ้ยช่ายคุณเลยอะ
ก็จะมีเป็นไส้กุยช่ายครับเผือกแล้วก็หน่อไม้ครับ ใช่ครับ
สามไส้แต่ว่าอันนี้คือเจ้าเก่าตลาดภู
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสูตรของตลาดพลูเลยครับใช่
อ่ะแล้วเมื่อสมัยก่อนตอนที่เราขายรุ่นแรกๆมีแป้งไหมลูก
มีครับมีครับก่อนหน้านี้ครับก็คือกุยช่ายมันจะต้องห่อด้วยแป้งนะครับที่ทุกคนเห็นกันเนาะแต่พอดีว่าสมัยใหม่แล้วก็อยากลอง
ใช่ครับ
adapt ให้มันดูมีความแตกต่างแล้วก็อยากให้ คนนะครับ มันจะมีพวกคนที่เขาชอบรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ทานแป้ง
ไม่ทานแป้งครับก็เลยลดแป้งมาแล้วก็เพิ่มปริมาณกุยช่ายเพิ่มปริมาณแล้วก็ adapt มาเป็นเผือกแล้วก็หน่อไม้ให้แบบว่าไส้จุกๆไปเลย
และอีกทีนี้ตอนที่ร้านตอนนี้ก็ไม่มีแบบแป้งห่อเลยเป็นแบบนี้หมดแล้ว
ใช่ครับเป็นแป้งเป็นสูตรแป้งน้อยหมดเลยครับแล้วก็มีเป็นตัวทอดครับ
อ๋อมีตัวทอดด้วยอ๋อขายมานานหรือยังคะ
ใช่ ใช่ครับ นานแล้วครับนาน
ที่ร้าน หลายปียัง
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วแล้วก็เป็นรุ่นลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชิมได้ไหมคะ
ได้ครับได้ลองทานแบบกุยช่ายก่อนแล้วเดี๋ยวกับน้ำชิมนะครับครับหนึ่งสองสาม
น้อยมาก ได้ครับ
ไม่ใช่
อ่ะฮะ สดน้ำจิ้มตามไปนะฮะ
อันนี้คือตัวกุยช่ายอย่างเดียวครับ
จะบอกแค่กุ้ยช่ายอย่างเดียวยังไม่จิ้มจิ้มอ่ะยังอร่อยเลยนะยังอร่อยเลยอ่ะแล้วปกติถ้าไม่ได้ไปออกร้านกับเรามีหน้าร้านให้ไปซื้อได้ที่ไหนครับ
อร่อยไหมครับ
ปกติครับจะออกตามงานอีเวนต์ครับใช่จะไม่มีหน้าร้านแต่ว่าก็คือออกตามงานอีเวนต์ทั่วไปเลยสามารถติดต่อได้นะครับมีเพจกุยช่ายด้วยดูได้เลยว่าเรามี
อ๋อ
plan ออกที่ไหนบ้างงานอีเวนต์ที่ไหนเราก็จะลงตารางงานไว้เลยว่าเราไปอาจจะเป็นเซ็นทรัลอันเนี้ยที่เราจะไปล่าสุดเนาะเซ็นทรัลเชียงใหม่
เนี่ยวันที่ 21 ถึง 27นะเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
เซ็นทรัลเชียงใหม่ถูกต้อง ใช่ก็มี
ก็ไปนะ
ราคา
ขายยังไง
หนึ่งกล่อง60 บาทครับหนึ่งกล่องได้ 5ลูกจุกๆไปเลยครับ
1 กล่อง 60 บาท
โอ้โหจุกๆเลย
60 บาท
แนะนำอีกทีฝากร้านนะคะมีไส้อะไรบ้างแล้วก็หน้าร้านจะมีแบบไหนบ้างครับ
ได้ครับก็ ของเราจะมีเป็นไส้กุยช่ายครับเผือกแล้วก็หน่อไม้ครับลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านนะครับสามารถคะไส้เลือกไส้ได้นะครับ1กล่องได้5ลูกครับ60 บาทครับ
รสน้ำจิ้มรสชาติละมุนละม่อมมาก
ได้ครับ
น้ำจิ้มอร่อยจริง
ไม่เนื้อแบบไม่จัดเกินไปอ่ะ
ครับนอกจากนี้ยังมีตัวทอดด้วยนะครับตัวทอดของเราก็กรอบนอกนุ่มในแล้วก็สะบัดน้ำมันให้ด้วยครับ
อร่อยอร่อย
มีเพจไหมมีเพจไหม
มีครับมีครับเข้าไปที่ Facebook ครับพิมพ์ไปเลยครับว่ากุยช่ายมหานครครับกอไก่ไม่มีไม่โทไม่เอกนะครับกอไก่สระอุยอยักษ์ครับแล้วก็ช่ายมหานครเลยตาม
เบอร์โทรมีไหมเบอร์โทร
เบอร์โทรร้านใช่ไหม
เบอร์โทรใช่เบอร์โทรร้าน
อ๋อโอเคครับ0915492615ครับ
มีไลน์ไหมมีไลน์ไหม
มีลายไหม
มีครับเอา
เดี๋ยว
เอ๊ะไม่ ลายร้านลายร้านไม่ใช่ลายสี่ข้างตรงนี้
เอาโทรศัพท์ไป
สแกน QR code ได้เลยนะครับตัวนี้เก็บได้3วันในตู้เย็นครับ
สแกนได้เลย สามวันในตู้เย็น
เวลาจะเอามาทานนะครับไม่ต้องขึ้นช่องฟรีนะครับเวลาแช่ก็ออกมาทานแล้วก็เวฟหรือว่านึ่งได้เลยครับ
อ๋
ใช่
ไม่ต้องแช่ใส่ช่องฟรีซ
อ
ใช่ครับแต่แนะนำถ้าซื้อไปแล้วก็ทานได้เลยเพราะว่าลูกค้ากลับมาอีกวันหนึ่งลูกค้าไปซื้อไป4กล่องกลับมาก็มาซื้อเพิ่มอีก4กล่องอีกวันหนึ่งเลย
เพราะอร่อยมาก
เปล่าครับลดลมแล้วก็ เย้
เล่นมุกได้น่ารักมากเลย
น่ารักทุกอิริยาบถ
ฝึกไว้ฝึกไว้กำลังหาตลกหน้าใหม่เผื่อบางตัวเอาเก่าๆออกไปบ้าง
กุยช่าย
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคร
ขอบคุณครัับ
บ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ